<laughs> ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อให้หนูรอดจาก SCP สุดน่ากลัวนี้ด้วยว้า
We have Official.
โอ้ย เฮ้ยตังวันนี้เจ๊สวยปะวันนี้เจ๊เซ็กซี่เจ๊สวย perfect ปะ
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
โอ้โหอีดัก
นี่
พวกเราเนี่ยมัน perfect จริงๆเราเป็นเหมือนแบบตัวแม่เขาจะบ้าเราตัวแม่
perfect เรามาทำอะไรนะคะ
เรามา เราก็ต้องมาสร้างความสุขให้ผู้ชายไงจ้า my darling
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ <clears throat>
อิชะนีนั่นเป็นใคร
เอ้ยหนู เนี่ย เท่าไหร่กันนะเนี่ย
อีดอกอยู่ดีก็มีอีแก่ที่ไหนป้ายชนิดไหน มาถามแล้วค่ะอะไรเหรอครับ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผมจะกลับบ้านแล้วครับ
เอ้ยเจ๊ให้
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
10,000เจ๊ให้ 10,000เจ๊ให้ 10,000
ใช่ครับ ใช่ครับ เฮ้ย10,000
โอ้
20,000
อุ้ยอีดอกขึ้นแล้วเลยได้ครับได้ครับเจ๊ได้ครับ
โห ไปขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
อ๋อจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมทำงานก่อนได้ครับผมก็
ไม่เป็นไรครับไปดีกว่าครับ
นั่งเจ๊คนหนึ่งก็ดีนะเดี๋ยวเจ๊ให้1,000
พร้อม ฮะอะไรนะครับ
มานั่งข้างเจ๊ก็ดีนะเดี๋ยวเจ๊ให้1,000
ครับเจ๊ เจ๊ขึ้นรถเลยครับให้ผมช่วยขับไหมครับเจ๊ไม่เป็นไรดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้ที่ไหนครับเนี่ยเจ๊ เจ๊ขับรถเคี้ยมากเลยครับ
นี่เลยนี่ห้องเจ๊ <chuckles> เจ๊ซื้อแบบผีมาน่ะ
อ๋อ
โอ้โห
มึงอีดอกได้20,000น่ะ
รวย
รวยมากอีรวยมากครับเจ๊โอ้โห
มานี่
อีเจนี่รวยจริง
อีดอกมึงดูดิโหถ้าเราพาผู้ชายมานะมึงว้าว ครับเจ๊ไงต่อครับ
อืมงั้น
ๆจะให้ผมทำอะไรผมทำได้หมดเลย
ใช่ครับ
อื
พวกผมแมนแมนครับแมนแมนคุยกันได้ครับพวกผมเคยแบบว่าบริการผู้หญิงมาหลายคนแล้วครับผมแต่งตัวคอสเพลย์ประมาณนั้นแหละครับผู้หญิงเขาก็แบบเอ็นดูผมความในความน่ารักอะไรเงี้ยครับเจ๊ก็เป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ย
ม
เฮ้ยก็หลงอีดอกครับเจ๊
อะไรนะ
อะไรนะครับ
อะไรเมื่อกี้อะไรแป๊บๆ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับเจ๊
ไม่
เจ๊ฟังผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ผมบอกว่าผมเจอตุ๊กแกครับ
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยมึงไปจับตุ๊กแกเจ๊ได้ไปเดี๋ยวเจ๊กลัวตุ๊กแก
แล้วแต่ ไม่เป็นไรเจ๊ไม่กลัวตุ๊กแกจับมันมาทำอาหารกินทุกวัน
อ๋อ ฮะ
อืม
เขาเจ๊ให้ผมทำอะไรดีครับ
ไหนลองหอมแก้มเจ๊คนละข้างซิมา
โอ้โหจะดีเหรอครับเจ๊มาไอ้น้องมา3 2 1มาอีดอกไม่ค่อย
แก
work ว่ะอีดอกไม่ค่อย work เลยอันนี้คือแบบแย่มากอีไอ้กูชุบชนิดที่ไหนนะ
จริงไม่ work แก
ครับครับเจ๊
ไอ้นี่จุ๊บมือเจ๊สิไหน
อ๋ออะไรนะครับเจ๊
จุ๊บมือเจ๊สิ
จุ๊บมาเจ๊เหรอครับ มา
อืมเก่งมากอืมมานี่มามานี่มามานี่มานี่
อ๋อเจ๊ครับแล้วค่าตัวพวกผมนี่เจ๊พูดบอกเหรอครับผมยังไม่ได้เลยครับ
อืม อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เอางี้เอางี้เดี๋ยวเจ๊ให้ก่อนโอเคไหมอันนี้
อ๋อ เจ๊ต้องให้ก่อนอยู่แล้วครับไม่งั้นผมกลัว
อ่า
เจ๊เป็นคนสวยที่ขี้บิดอะครับ
ไม่บิดแน่นอนเจ๊มีตังค์เยอะนี่เอาไปเลยแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเจ๊บิดครับ
แล้ว
ก็เมื่อกี้เลยนะนั่งข้างเจ๊1,000
โอ้ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับเจ๊
นี่ค่าชุดนี่ค่า มือ โอเคไหม
อูอะไรเนี่ย
โอ้ย อีดอกรวยจัดอีดอกดูสิ
แก รวยแล้วแก
อะไรนะ
ดูชะนีดีอะครับเจ๊
เดี๋ยว อะไรโวยวายนะเมื่อกี้เจ๊โอ้โหเพิ่น
อ๋อเปล่าครับเป็นเสียงริงโทนนะครับ
ลิงอ๋อ
ผมเอาไว้แบบว่าไล่พวกแบบ ผู้ชายอะไรเงี้ยครับบางทีผู้ชายมันก็มองผมไม่
อืม
อันนี้มันก็น่ารักเนี่ยผมไม่ชอบผมแมนแมนนะครับ
อุ๊ยแมนแมนขนาดนี้ผู้ชาย
ใช่
มันจะเอาตูดผมครับ
ที่ไหนจะเอาโอ้
นั่นสิคือมันแบบว่ามีพวกแบบว่าที่มันรสนิยมแบบว่าทางแนวนี้ครับผมก็เข้าใจเขาแหละครับเจ๊ นั่นแหละ
ไม่หรอกโอ้โหหน้าแมนขนาดนี้ผู้ชายไม่เอาหรอกเนาะเนาะ
นั่นสิครับผม
อืมนั่น
หล่อไหมครับเจ๊
อืมก็ได้อยู่ อ่ามาลงมาอืมเก่ง
อ๋อแล้วเจ๊ไม่ถอดเสื้อผ้าเหรอครับเดี๋ยวเจ๊เปียกหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่เป็นไร
เฮ้ยดีพี่ครับเจ๊โอ้โหแล้วเจ๊ให้พวกผมทำอะไรครับเนี่ย
อืม อืมอืม
เจ๊คิดนานนะครับเนี่ย
แน่นอนต้องอะไรที่มันแบบว่า
อ่ะ
นิดนึง
อ่า
ให้ผมเต้นให้ดูนะครับเจ๊
เออ <laughs> อันนี้เอาไปเลย2,000
โอ้เจ๊เต้นแค่เต้น2,000เลยเหรอครับ
อา อันไหนอีกคนลองสิ
อีกคนลองเต้นซิ
เอา จะให้ผมทำยังไงครับ
นี่ไงแบบนี้เลย
นี่ครับเจ๊ชอบไหมครับเจ๊ชอบไหมครับ
อ่าผมเต้นไม่เป็นหรอกครับเจ๊แต่ผมรู้สาวเป็นนะ
อันไหนลอง
เจ้าจริงๆเหรอครับเจ๊
โอ้โห ไอ้ตัง
ตัวเสาเลยครับ
เจ๊ชอบไหมครับเจ๊ดูใกล้ๆก็ได้นะครับน้องน้องผมมันให้จับตัวอยู่แล้วครับเจ๊
อื้อฮืออันไหนเจ๊รูปสิไอ้ไหนหนูลองไหมหนูลองไหม
โอ้ย ผมเหรอครับเจ๊
ใช่อ่ะ
โอ้โห
ไปๆๆอ
นี่ครับเจ๊นี่ครับเจ๊ชอบไหมครับ
ืมนี่ อานี่ๆๆๆ
ดื้อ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 อีดอกมึงดูสิเจี๊ยบทำไมกูทำอะไรเนี่ยกูต้องผู้ชายสิอีมันก็ชะนีที่ไหนไม่รู้อะมึง
ให้ด้วย
เอียครับเจ๊ชอบไหมครับเนี่ยผมก็เป็นแนวนี้แล้ว
เออเหมือนเจ๊เสียงริงโทนนายมันจะดังนิดหนึ่งนะหนูนะ
ไม่ครับผมตั้งนาฬิกาปลุกครับ
อ๋อ ใช่ครับเป็นมันเป็นเสียงนาฬิกาปลุกครับแบบว่ามันดูโรแมนติกอะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วทำไมต้องปลุกตอนนี้ล่ะเนี่ยปิดไปเลยมันรบกวนเวลา
ไม่มันคือเวลาที่แบบ ทำงานอะครับเจ๊
ใช่ครับเตือนครับเตือนเตือน
อืมมันต้องวี้ดว้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับเจ๊
อืมมานี่มามานี่มามานี่มา
เจ๊ชอบท่าไหนครับผมเป็นมาหลายท่าแล้วเนี่ย
มานี่มามานี่มานี่
เฮ้ย ทำอะไรครับเจ๊
มานี่มันต้องแล้วไหมอะ10,000อะเจ๊เสียตั้ง10,000เลยนะ
อ๋อครับ
อาๆๆๆเนี่ยอะ
ฮะ
อะไรครับเจ๊
ครับทำอะไรครับเจ๊
ครับก็นั่นแหละ เอา 10,000ยังไม่รู้เหรอ
โอ้โห
อ่ะ
เนี่ยอะเอาอีกอะ2,000เนี่ยอะเอาเร็ว
อืม
ทำอะไรครับ
มันจะดีเหรอครับเจ๊แต่ว่าผม
เออเอาน่า
ช่วงนี้ผม ยังไงดีอ่ะเดี๋ยว
เนี่ย ไม่งั้นเจ๊จะเอาเงินคืนให้หมดแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ตังมันไม่ได้อ่ะอีโน่เจ๊มันจะให้เราจะสเดมาหอมมาโซเดมาหอมเซมาหอมมาไม่ได้
เจ๊ เจ๊ ไอเดีย ไม่ได้เราเป็นกระเทยมันเสียศักดิ์ศรีปะแก
ใช่ ขอโทษนะครับทุกคนคลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อแบบว่าล้อเลียน LGBT หรือไงหรืออย่างไรนะครับผมเป็นพวกผมเป็นตัวอันนี้คือพวกผมเป็นกระเทยครับผมเอ้ยผมมีความชื่นชอบในความเป็นกระเทยขอโทษครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นแค่ character นะครับขอโทษครับใช่ไหมมึง แล้วเจ๊ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ใช่แก มันเสียศักดิ์ศรี
ครับเจ๊ครับ
นี่ จะทำได้ยัง
ทำอะไรครับเจ๊คือแบบว่าอ่ะผมอายุ17
อืม
ปีอ่ะเจ๊ คือมัน
อะไรนะ
ผมอายุ17 ปีครับ
อะไรอะไร77นะได้ขอ
ผม อายุ17 ปีครับเจ๊17 ปี
17 ปีไม่เป็นไร
ใช่ครับ ฮะเจ๊เดี๋ยวเป็นข่าวนะเหมือนสมศักดิ์ประจบปลา
ฮะ
ไม่ก็เอาหนูไม่นี่ไม่ใช่เหรอเจ๊ก็บอกได้ว่าหนูนี่เอง
ไม่ผม entertain นะครับเจ๊ผมไม่ได้มาแนวแบบป๊อปป๊อปป๊อปแบบเนี้ยเจ๊ไม่ได้แบบเนี้ยไม่ได้แบบเนี้ย
อ่านี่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 อ่ะอันเนี้ยเจ๊ให้ไปตั้งเยอะว่า
โอ้โหเจ๊ไม่เอาแล้วอ้าว
อะไรวะ
ฮะ
มันเสียศักดิ์ศรีปะแก
เจ๊ หนูเป็นกระเทยทำไมล่ะ
กระเทยต้องมีหัวใจนะ
หนูไม่ได้ชอบผู้หญิงหนูหลอกกินตังเจ๊ไงหนูเบื่อเจ๊จริงๆเลยให้หนูมาทำอะไรได้จบเจ๊เนี่ยเจ๊วันหลังมึงอ่ะมึงทารองพื้นหรือมึงโปะไอ้เหี้ย
เกินเลยไปแล้วมันเสียศักดิ์ศรีกระเทยแล้วเข้าใจปะเจ๊
ไอ้เหี้ยมึงใช้เกียงทาเลยไงไอ้เหี้ยฮะแกแม่งแปลงนั้นเลยเนี่ยกูเนี่ยเป่าเนี่ยเห็นไหมแม่งฟุ้งแล้วห้องอะไรอีดอก
จะทำ เออแค่3 ชั้นเองนะ
เฮ้ย
เอา
ไปกันดีกว่าเจ๊
เอาแล้วเงินเจ๊ล่ะเอา
เรื่องของมึง
ไอ้ตังหนีตังหนีก็พานไอ้ตัง ตังมานี่ตังอีดอกตังมานี่เร็วเจ๊ตังไม่ทันอีตังลงท่ออีดอกเหมือนอมองอาร์สอะเชื่อเจ๊หาไม่เจอแน่เชื่อกู
เจ๊ เจ๊ไปไหนเจ๊ เจ๊
เชื่อมาเดี๋ยวลงมาเชื่อเจ๊เดี๋ยวอีชะนีนั่นมันจำเราไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราแอบในท่อแล้วไง เดี๋ยวเจ๊ขึ้นไปซอมเบิ้งก่อนนึงหาเชิบ
อ๋อ
เฮ้ยเห็นไหมมันไม่ตามมาแล้วเจ๊บอกแล้ว เราแอบคนเนียนอะ
ไปกลับกันดีกว่าเจ๊
ไม่อุ้ย
เอาตังเจ๊มาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
ได้มาเหมือนกัน เออเจ๊เจ๊เจ๊
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ อีตังมานี่เดี๋ยวไปค่ายไปหน้าไปค่ายไปหน้าไปหนูดีกว่า
แก ว่าเออเออโอเค
วันนั้นเห็นผู้
แล้วเงินเจ๊ล่ะ
โอเคโอเคเจ๊
วันนั้นน่ะกูเห็นผู้ชายเล่นบาสอยู่โคตรหล่อเลยอีดอก
เรื่องของมึง จริงเหรอแก
นั่นแหละหลังสิทธิ์มันแรงไงหลังสิทธิ์มันแรงอ่ะ
ใช่ปะ ตัดสินอะไร
แค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังแค่อยากจะเข้าไปทักแต่กลัวเธอจะไม่ว่างฟังก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าตัวเธอนั้นว่างยังขอเวลาแค่5 นาทีขอแค่เธอนั้นยินดี